สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ploy Chanel กันอีกแล้วนะคะเออ
ชีวิตกันเถอะ
โอเค เรามาอยู่กับช่อง Ploy Chanel นะ อ่า วันนี้เราก็จะมาสำรวจรอบๆโรงเรียน ยันจังนะคะ ทุกคน เอ้ย โรงเรียน โรงเรียนเป็นเกมยันเดเลนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือ เนี่ย เราเอ่มไปดาวน์โหลดมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะคะ ทุกคน และทิ้งลิงก์ไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสำรวจก่อนนะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นรุ่นพี่กับโอซานะนะคะกำลังคุยกันอยู่ อ่ะแล้วก็ไลบาลูแอบมองนะคะ ดูฉันมองเธออยู่ อืมโอเค แอบดูเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย โอเค โอเคนะคะทุกคน อ่ะทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจรอบเรียนเข้าไปข้างในแล้วนะ ก่อนแรกที่เราจะไปก็คือสถานที่ตรงนี้นะคะก็คือมีจะมีเพื่อนแก๊งเพื่อนกันคุย
พี่ได้ยังขอดูกัน